คำว่าล่อไว้เด้อ
เลขอ่า
อืม
จะมี
สามงวดครับงวดที่สี่
ค่ะ
สามงวดติด
ครับ
ทางเนาะมาหาอาจารย์ล้ำนะครับ เลขเชือกผูกคอนะครับอาจารย์ล้ำนัดวันมาแล้วเด้ออ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาตามเลขเชือกผูกคอของอาจารย์ล้ำนะครับ ว่าวันนี้อยากจะให้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันด้านในนะครับไปไปกันเลย แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก่อนที่จะลงเลขเนาะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
นี่คือเชือก
ครับมีเชือกครับเลยครับ
เชือกผูกข้อ เชือกโอ้ยมีอาถรรพ์คักเนาะงวดที่แล้วคือ เอฟ ซี ถือหลายคน
ครับ
ถือ
ของโตสามโตถึงเบิด
ถือสามตัวสามสองสามสองสี่
ครับ
แล้วก็
บ่ได้บ่ได้กลับเลย
สอง
สองหกผมก็บอกแซวๆถือแซวๆ
สองหกก็ถือ
ครับ
อืม
นะครับคุณผู้ชม นี่นี่คือเลขงวดที่แล้วเนาะ
สองหกสองสี่เนาะค่ะงวดที่แล้ว
นี่ครับ อืม เดี๋ยวงวดนี้
เลขเชือกผูกคอ
อาจารย์ลำสิ
วันวันข้าน
ลง จังได
วันข้านตอนบ่ายครับ
ลงวันอังคารตอนบ่าย
อังคาร
ครับ
อังคารวันที่เท่าไหร่เนาะอังคาร
อังคารเนี่ยมัน
ยี่สิบสองวันบ่
ค่ะ วันที่ยี่สิบสองเนาะวันอังคารที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับ
ครับ มันถือวันที่ยี่สิบสองวันอังคาร
ครับเจ้เพิ่นก็ส่งค่าค่ายค่าหยังมาให้หมดล่ะ
โอ้ คนที่ถือเลขกันนะ
ครับเพิ่นก็ให้เงินสองหมื่นกับค่าค่ายอีกสามพัน
โอ
อื้ ม
ให้เงินมาตั้งสองหมื่น
ครับร่วมภูมิร่วมพี่ก็มันเป็นเจ็ดหมื่นพอดี
อืม
โอ้
กับผู้นั้นผู้นี้ให้มันหลายคน
โอ้ งวดนี้อาจารย์ลำได้เจ็ดหมื่น
<laughs>
โอ้บ่ธรรมดาครับ ให้บอกเพิ่นถือถึงสามโต้เนาะ
ครับผมมาในงวดนี้
โอ้งวดนี้หมานแห้ง ใครอยากได้เลขอาจารย์ล้ำเลขเชือกผูกคอนะครับ
ครับ
คือนี่นะครับเดี๋ยวพิมพ์คำว่าล่อไว้เด้อ
นี่ครับนี่
นี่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 
ให้เป็นบ่วงเลย
เห็นบอนี่นี่นะ
เลขอ่า
อืม
สามงวดครับมีงวดที่สี่
จะมี ค่ะ
สามงวดติด
ครับ
อาจารย์สิลงจักงวดนี่
เจ็ดนะคะ
เจ็ดงวด
เพิ่นให้สิให้เจ็ดงวด
อะไรเจ็ดงวด้นี่แหละผมเป้าเทียนไว้
โอ สามงวดติด
ค่ะ และเลขส่วนมากจะมีสี่ตัวเนาะอาจารย์เนาะจะมีสี่ตัว
ครับ ส่วนมากไม่ได้สี่ตัวเอาย่ำได้ได้สี่ตัวไป
ค่ะ
ส่วนมากเพิ่นใช้สี่โต้เลย
ครับ
ให้สี่ตัวให้มาจับสลับ
แต่ว่างวดนี้
อืม
เปลี่ยนเอาเนาะค่ะ
ผมย่านย่านบ่ผมย่านได้ตรงๆอยู่งวดนี้
โอ้งวดนี้ยัน
เพราะมันงวดที่สี่นะ
ตรงๆ เพราะว่างวดที่สี่โอ้ยเพิ่นใส่ตรงๆ ครับว่ายเสียงมันอีหยังน้อนี่เนาะกำลัง
อืม
ก็จะใจ
สัมผัสอาจารย์หล่ำพอดีเลยเอ้าเสียงแสกก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ
อืม
เพราะว่ามันฝันดีนะเพราะได้เรียกอยู่กับฝันว่าได้ปลาหรอ
ค่ะ
งวดนี้ฝันดีแฮง
ครับฝันเมื่อคืนนี่ปลาเลี้ยงกันเลยเขาจะเอามาให้
เมื่อ
โอ
อืมเมื่อคืนฝันได้ป้ลา
เอาเอามาเอามาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันไว้เลย
ครับ
นี่ถ้าปลาดุก
อืม
ความฝันกันต่อเนาะ
ครับ
ความฝันฝันว่าจังใดแหน่ก็
ฝันก็ผมฝันว่า
งวดนี้ครับ
ต่องวด
ได้ปลาเขาจะเอาปลามาให้
ครับ
เอามาผันไปเลี้ยงเลี้ยงกันนั่นสิครับเลี้ยงแถว
อืม
เลี้ยงมาไว้แล้วเป็นแถวเลย
อืม
นี่ถ้าปลาดุก
มีแต่ปลาดุกเลย
โอ้เพิ่นเอาปลามาให้ตัว
ครับ
มือถือเอาก็มีม้วนเลี้ยงอยู่ก็มี
อืม
เดี๋ยวเลยผมว่ามันออกเลี้ยงแบบเก่ามันจะออกเลี้ยงเงาเลยนะ
อืม
อืม
ว่ามันติ เลขสิไล่เรียงเลยนะ
ค่ะ
เลขวันนี้สไลด์เรียงเลย
ครับ
อืม
คิดว่านะครับ
ครับ ครับ
มานี่ก็เลยบอกชูเมียฟังเมียก็ฝันว่าได้ปลาว่าซั่น
อืมฝัน
อืม
แต่ว่าเลขบ่ทันได้ได้อยู่
คือกัน
อืม
อืมฝันว่าได้ปลาคือกัน
ว่าจะเอาวันอังคาร ช่วงบ่ายโมงนี่แหละครับ
วันอังคารช่วงบ่ายโมงเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์คำว่ารอไว้
วันที่ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสองนะครับ
อันนี้มันก็
งวดที่แล้วคือสามตัวตรงๆฮะ
มันซื้อเป็นมันก็ถือเพราะว่าอายุเพิ่นสี่สิบเอ็ดปีเด้
ค่ะ
โอ้
นี่เสียก
ผีมันต้องขึ้นตัวหนึ่ง
อืมสี่สิบเอ็ดปี
ต้องซื้อสี่สองสองสี่
อายุสี่สิบเอ็ด
ครับ
แต่ว่าเว้าจั่งใดก็ถือเบิดยังวะ
บอกให้ก็ถึง
สามงวดแล้วงวดที่สี่สิมานี่
สามงวดซ้อนสามงวดติด
ครับ
ใครชมคลิปนี้อยู่พิมพ์ล่อเนาะอาจารย์หลับให้พิมพ์ล่อกันไว้
ครับ ครับครับ
แล้วก็ตามด้วย
จั่งสี่เลยแหละผมว่า
ยกโปให้เลย
อืม
งวดงวดที่สี่แบบนี้เลย
งวดนี้
ค่ะ
อืม
โอ้ยเลย
ยกโปให้เลยงวดนี้
ผมให้ไปก่อนพันเปอร์เซ็นต์เลยงวด
อืมพันเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ พันเปอร์เซ็นต์
ว่ามันฝันดีคือเก่าล่ะ
ค่ะ
อืม ครับ สาธุสาธุอ่ะพิมพ์รอ
ครับ
พิมพ์รอ พิมพ์รอนะครับเอฟ
ขอให้ลำลำรวยๆมีเงินมีทอง
ซี ครับ
ไหลมาเทมาครับ
ครับผม
ครับให้อยู่ดีมีแรง
สิลงอยู่หมองนี่แหละเนาะ
ครับลงอยู่วันนี้นะครับ
อ่ะวันอังคาร
ครับวันที่ยี่สิบสองบ่ายโมง
เวลา บ่ายโมง
ค่ะ วันที่ยี่สิบสองบ่ายโมง
เจอกันที่นี่นะครับเอฟ
ครับ
ซี อ่ะ
อาจารย์มั่นใจ
ครับ
ครับมั่นใจเนาะเพชรเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจเลยว่าท่านได้เรียกอยู่แต่ว่ามั่นใจแฮง
ลอย
ค่ะ
มั่นใจแห้ง
ครับ
ครับอ่ะ
เพราะว่า ฝันต่องวดฝันว่าได้นาเนาะได้นาทุ่งใหญ่วัน
ครับ
อืม
ก็ไปปักหลักไว้เลยกับเมียเนี่ย
นี้ก็มือ ค่ะ
อืม
วันนี้มือขึ้นก็มาฝันว่าได้ป่าเนาะค่ะได้ป่าเขาก็ให้เฮี้ยงกันเลยเนาะป่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันไว้แสดงว่าฝันต่องวดก็ฝันดี
ในหน้า ครับแม่น แม่น แม่นแม่น
ครับ
สองคืนติดเนาะฝันดีตลอด
ครับครับสองคืนติดเลย
ค่ะ
ครับอ่ะพิมพ์รอไว้นะครับ เอฟ ซีขอบคุณครับอาจารย์ล่ำ
ครับครับ ครับ
งวดที่แล้วก็คือถือตัวไหนก็คือนี่แหละ
ครับ
สามสองสี่เลขสามตัวตรงๆเลย
สองหกหกสองครับ
แล้วก็สองหกหกสอง
ครับเขาว่าทั้งบนทั้งล่าง
เขาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้พ่อ เอฟ ซี มีพ่อได้เงินใส่อยู่เนาะ
ครับ
เพิ่นนำมาให้หลายเติบ
ครับคนละสองบาทสามบาท
คนละสองบาทสามบาทลงไปแล้วก็ได้อยู่ประมาณเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่น
ครับได้เจ็ดหมื่น
อ่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะอาจารย์ลำเนาะขอบคุณเอฟ
ครับครับครับ
ซี ทุกๆคนด้วยครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับรอรอรอ
รอรอรอวันที่ยี่สิบสองนะคะ เลขเชือกผูกคอนะคะเนาะ
ครับวันที่ยี่สิบสองครับ ขอบคุณอาจารย์ลำหลายครับผมัขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อครับสวัสดีครับสวัสดี
คร บครับครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ